สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพล่าสุดทะเลชะอำหลังสร้างบันไดยาวติดทะเลไม่มีอีกแล้วหาดทรายเหมือนเก่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพสภาพปัจจุบันของชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่ตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากแทบไม่มีหาดให้ได้เดินเล่นริมทะเลอีกแล้วเนื่องจากมีการก่อสร้างบันไดบริเวณชายหาดเป็นแนวยาวโดยผู้โพสต์ได้ระบุความคิดเห็นว่าลาก่อนชายหาดชะอำต่อไปนี้ต้องเรียกว่าเชิงบันไดริมทะเลชะอำและแน่นอนอีกไม่นานลูกหลานผมจะไม่ได้เห็นชายหาดอีกต่อไปทั้งนี้หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากโดยบางส่วนไม่เห็นด้วยที่ทำแบบนี้เพราะมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ยั่งยืนเนื่องจากอีกไม่นานคลื่นก็คงซัดจนพังบันไดไม่ขาวสวยเหมือนตอนทำเสร็จใหม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ